สวัสดีครับพี่น้องปกก็เลยพี่น้องปองไปครับมื้อนี้มา
ต้องเย็น
มื้อนี้มาพบกับพรานเผิ่งครับ พรานเผิ่งพรานเผิ่ง สวัสดีพี่น้องปองไปเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนหันหน้ามาก่อนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พรานเผิ่ง พรานเผิ่ง หันหน้ามาดีหันหน้ามาดีก่อนโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องไปทุกคนทุกคน
ย มื้อนี้เฮาพี่น้องครับมาใส่บ่วงหนูเก่าครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับผมบรรยากาศรอบๆนะครับ บ่วงหนูสุดยอดครับมื้อนี้นะครับ เป็นไม้ดีเลยละ ครับให้พี่น้องติดตามครับผมช่วงยามช่วงหยังที่ใดบ่ ได้พ่อกินพ่ออยู่บ่ครับหาอยู่แบบที่อีสานครับ พรานเผิ่ง มันหมอวันนี้นี่ย่างป้องนี่ไหม นี่หมอเลยนี่
บ่นั่นบ่คือ
ฮะ
บ่คือมันบ่คือ
เห็นบ่
เออ
ป้องนี่หมอเลยเด้
ต้องคำบ่
ฮะ
ต้องคำบ่
เออป้องคำเหรอ นี่เด้ ตอนนี้เรากำลังหาไม้ครับพี่น้องครับ โอ้นี่เด้อันยาเลยนี่ ใส่เข้าไปนี่นี่พี่น้องครับพอแล้วครับพอแล้วครับ นี่ใส่ไหมนี่ พอแล้วครับพอแล้ว
โอ้มันเป็นไม้เก่าเขา
ไม้กองได้นี่มึงเนี่ยคนได้ไม้เลยนี่ เนี่ยพอแล้วครับพอแล้วครับพี่น้องไม้ดีครับไม้ดีครับนี่
ใส่เอาใส่เอา
นี่ครับไม้ดีเลยครับพี่น้อง
ใส่เอา
พรานเผิ่งว่า
ใส่เมียหุย
มันเห็นไม้เก่าครับ
ใส่เมียใส่เมีย ใส่ไว้ใส่ไว้เชื่อมันบุดรอดไปเลย
แล้วก็ติดตามครับพี่น้องครับผม
ใส่ไว้ใส่ไว้
พรานเผิ่งว่า ไม้นี่เป็นไม้ที่เด็ดเลยครับ พามาหาที่เด็ดอย่างเดียวครับพี่น้อง ใช่ไรใช่ไหม
ก็เลยลืมกลับในห้องอ้างอีก
ใส่อยู่ใส่ อยู่ใส่
โอ้นี่
ใส่
อีกลับพอดี
เออใส่ไหมใส่ละใส่ลงไป นั่นละ
ห้องอ้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ ครับตามพรานเผิ่งไปครับตามพรานเผิ่งไป
นี่ลืมกลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ยห้องอ้างอีกแล้ว
ใส่ แม่นเขาใส่ของเขาอยู่บ่เขาไปลืมกลับให้เขาใส่เด้ ใส่ โอ้หนูใหญ่เลยนี่ พี่หากินเลย
เปลี่ยนไม้ครับพี่น้องเปลี่ยนไม้
พี่น้องกลับเขามาฝากกลับเขาครับผมกลับเขานี่ครับ
นี่ผมใส่ไม้ผมเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนไม้ครับเปลี่ยนไม้ อันนี้คือพรานเผิ่งครับ มาในพรานเผิ่งเขาพ่อหากินหาอยู่เดี๋ยวบ่นี่
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่พอได้สแต็กอยู่ครับ
เขาใหญ่ไม้บ่นี่
หัวใหญ่ไหมครับไม้เข้าอยู่แล้ว
ฮะ
ยางครับยางยางยาง
ทางใด ฮะ
ฮะ
ย่างทางใด
ยางทางนี้แหละครับ
น้ำสินะ ใส่อู้อันนี้เลยนี่
อีกแล้วบอกครับ
อุ้ย
ใส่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 
เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับคนดูครับโดยตรงเลยครับเบิ่งครับเบิ่งเอาครับ
ไปหากินตัวนี้
นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งครับนี่
ใส่ใส่ใส่นี่ละนี่ละ
คักบ่ครับคักบ่คักบ่
เอาไปพันวัชระ พันต่อมกับพันต่อม
ไป ย่าง
ใส่ใส่
ใส่ไหม
ใส่มานี่กัน
ใส่ไหมนี่ไม่มานี่ใส่ไหม
บ่แก่ก่อนแก่ก่อน
ฮะ
ใส่ก่อน
แกยังเดียว
แก่เราก่อน
อย่าจับอย่าจับ
นี่ไหม
เอายกไหม
บ่ ใส่ใส่ใส่
ใส่น้ำตุ่ม ถือนี่ถือ ถือน้ำตุ่มถือน้ำตุ่มมาย่าง
บ่ใส่เปลวนี่ก่อน
เดี๋ยวไปหนึ่งค่อยใส่ย่างข้างหน้าก่อนย่างข้างหน้าก่อน
บ่ใส่แล้วก็แล้วมันสิคำก่อน
ฮะ
สิคำก่อนครับ
ย่างข้างหน้าก่อน กันพอใส่เลยไม้ใส่เลย ย่างเลยครับ วันนี้ทีมงาน ช่องต้อมวัชระ Official ครับพี่น้องมาหาอยู่หากินแบบคือเก่าครับ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา ได้ก็กินบ่ได้ก็บ่กินพี่น้องโอ้ยพี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง โอ้ยหนูไหม นี่ครับคือการหาอยู่หากินแบบหนูครับ คักเลยพี่น้องคักแล้วนี่ สุดยอดเลยพี่น้องเลย ป๊อดหมองหนูหากินไหม นี่ครับพี่น้องครับครับสุวัสดิ์เผิงเก่าครับผมพัดเผิงใส่ไหม
ใส่อยู่ครับใส่อยู่ครับแป๊บนึงครับ
นี่ ใส่พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้เนี่ย ใส่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ใส่มึงเด้
ฮะ
ฮะ
จับไว้จับไว้กลับถือไว้ถือไว้ถือไว้
ใส่ ใส่เด้ใส่มึงเด้ ใส่มึงเด้
ถือไว้ถือไว้
ใส่มึงเด้
ถือถือ
ใส่มึงเด้ใส่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่
เออมันนี้แหละ
ใส่
เดี๋ยวกินแล้วแก้ก่อน
<laughs> กักขนาดเลยโอ้พันผึ่งครับ พี่โอ้พี่ไหม
อย่าติงอย่าติงคุณวัชระคุณอย่าติง
พี่ไหม พี่คุณรู้ไหม มึงห้อยมึงห้อยพี่น้องมึงห้อยมึงห้อยครับไม้นี่ไม้เด็ดครับไม้เด็ดไม้เด็ด ห้อยนี่ครับเบิ้งห้อยนี่ครับอุ้ยเหรียญมาคักเลยพี่น้องนี่ อุ้ยพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ อันนี้คือ พันเผิงมันไซนะครับพันเผิงมันไซ ให้พี่น้องเห็นแบบชัดๆเลยครับแก้ว ดึงไปทางพุ่นที่ล่ะ อันนี้คือการเฮ็ดบงนู้ให้กลมนะครับ เฮ็ดบงนู้ให้กลมครับ นี่สุดยอดเลย กลมไป นี่ครับการให้บงหนูครับผมนี่ให้บงหนูครับบันเพิงใส่แล้วครับ สีหมาหนูหมาพี่น้องติดตามครับผม
แก้ว ตรงนี้ละแก้วแก้วแก้ว
อันนี้คือพรานเผิ่งใส่ครับ
ได้ว่าเหลือตายซ้ำ
หนูมาทานครับนี่พรานเผิ่งใส่ครับผมมาทานครับอันนี้คือบ่วงแรกครับผม นี่ครับ
จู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  บ่เหลือมาทาน
ก็ว่ามันสิพลาดบ่นี่
บ่พลาดครับ
บ่พลาดเลย
ว้ายตายสามครับพี่น้อง
เนียนบ่ อุ้ยคักแต่ว่านี่
ครับบ่ได้ไปซื้อเขากินนะพี่น้องนะ อ๋อพันต้มพันต้มดำกันดำกัน พันต้อมออฟฟิเชียล เอาเฮ้ย โอ้ยยืนโดนวันนี้
ยังไง
น้ำเปล่า ยันหูยันหู
ตามพันถึงครับตามพันถึงไปครับผม สุดยอดครับไม้นี่ครับไม้ดีครับ ตามพันถึงไปครับเรื่อยๆครับผม
อ้ายแกนี่
เฮ้ยยัง
เป็นหัวตะไคร้ตัวแกนั่น
ใส่
นายแกนายแก
เฮ้ย
อย่าไปดูถูกเหยียดยามพัน
เพิ่นพอได้ใส่ห่วยยังวะพอได้ใส่ยังวะ
เป็นไส้เป็นไส้ครับ
เพิ่นใส่แล้ว
ครับผม มาครับมา พาเราหลอกไปชมครับ
ไอ้เพิ่ง เฮียเฮียน้ำเฮีย น้ำเฮียน้ำเฮีย
ห้องอากอีกแล้วครับห้องอากอีกแล้ว
ไปครับติดตามพรานเผิ่งครับพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆครับบ่ได้ตัดต่อเลยละนะครับ จำบงนู้นเลยบุนี่ ได้ใส่ไปคือคัดไว้อยู่สิ
ห้องอากพี่น้องห้องอากแปลนเติร์ดปะเนี่ย
ใส่
ไอ้
อ๋อครับพี่น้องพ่อพี่น้องพี่น้อง พรานเผิ่งพ่อไม้เด็ดครับไม้เด็ด ใส่หมอเลยครับไม้เด็ดครับพรานเผิ่งครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับ
ไม้เด็ดครับไม้เด็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องพรานเผิ่งกินน้ำก่อน อาการห้อนครับเมื่อย เอ้ย ใส่ละ
เอากลับมาครับ
เอา
พันต้อม
นี่ครับไม้เด็ดครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับช่องต้อมวัชระ Official นะครับเป็นช่อง น้องใหม่นะครับฝากซื้อฝากเสียงน้ำพี่น้องนะครับ ขณะนี้พี่น้องคงสิบได้ไม่ยีฮอดทุกวันนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะมีคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ แต่มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ครับ เนี่ยวิธีใส่ บ่วงของพรานเผิ่งครับ อันนี้คือการใส่ขวดครับพี่น้องให้บ่วงมันกลมนะครับมันกลมนะครับ พรานเผิ่งว่าเป็นสูตรของพรานเผิ่งของพรานเผิ่ง อันนี้เป็นสูตรที่เด็ดมันบ่ครับเนี่ย
ที่เด็ดครับที่เด็ด
โอ้คักเถอะวะ
บ่ตายกับบ่รอดครับ
เออ คักเถอะพูดนะแต่งบ่วงครับพี่น้อง นี่คือการใส่บ่วงครับผมหมาน้องหมาพี่น้องอย่าดราม่ากันแล้วกันครับ หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานเฮานะครับ ในช่องต้อมวัชระ Official พี่น้องครับ กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ได้
ถ้าดราม่าผมนำไปตบหอนเฮียน
<laughs> นี่ครับพี่น้องพรานเผิ่งครับเบอร์ติดตามครับ พรานเผิ่งครับใส่ไปแล้วครับ
ตั้งสามแห่ง
นี่ ใส่แล้วครับพี่น้องนี่แหละครับ การใส่บ่วงหนูครับพรานเผิ่งบ่วงหนูหมานครับสีหมานหมานพี่น้องกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดติดตามเบิ่งกันแล้วกันครับว่าพรานเผิ่งสิหมานคือผมว่าบอนะครับ
โอ้ยเขาอยากอายเขา
นี่นะครับ
อยากอายเวิร์นว่าพอ
เบิ่งการใส่ครับพี่น้องของพรานเผิ่งครับ
จู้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  เอื้อนไว้ก่อนครับพี่น้องครับ
นี่ครับพรานเผิ่งกับการใส่ครับผม ครับ ไปไม้สองเขา
มัดก่อนมัดก่อน
นี่ครับถึงคือไม้ไว้ครับผมไม้ไว้ นี่ครับไม้ไว้ของพรานเผิ่งครับผมเพื่อได้มายามจังสิจำได้ครับผมว่าอันนี้คือบ่วงหนูของเจ้าของนะครับ พรานเผิ่งมั่นใจ100%ป่ะครับเนี่ย
1,000,000% ครับ
พรานเผิ่งว่ามั่นใจ1,000,000%ครับไม้นี่บ่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ในการใส่บ่วงหนูในมือนี้นะครับ
บ่ได้กินก็ได้ซื้อครับ
<laughs> พรานเผิ่งว่าบ่ได้กินบ่ได้ซื้อสำหรับพรานเผิ่งว่า อ่ะพี่น้องครับผมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันแล้วกันครับ กดเบิ้งครับทีมงานนะครับต้อมวัชระ Official นะครับสิหาหนูหมานบอนะครับ นี่ครับตามพรานเผิ่งไปครับใส่
ห้องอากรถ
ใส่
เป็นเติร์ดเป็นเติร์ดเฮียละเฮียละ
ใส่นี่
ใน
อุ้ยพี่น้องครับพี่น้องครับ เบิ้งครับเบิ้ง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 ครับพี่น้อง อุ้ยปวดโพดพี่น้องครับปวดโพดแล้ว
เสียบก็ไปเสียบ
โอ้โหแตงแล้วครับพี่น้องครับในการใส่บ่วงหนูครับเอาเสียบ
ไปเบิ่งพานต้อมครับพานต้อม Official ครับ พานต้อมกำลังสิย่างไปเสียบบ่วงหนูครับเอ้า สาวใดทักมาอีก
เยอะๆ
เอาแล้วครับพี่น้องป้องไปพานต้อมวัชระ ได้เมียนลงไปแล้วครับตัวหนึ่งครับไหนอะตัวใหญ่ตัวสำแขนนี่ครับพี่น้องเอ้ยจวด